เด็กหงส์ต้องเผชิญกับความผิดหวัง ต้องแพ้อีกนานเท่าไหร่ลีเวอร์จะจบอันดับไหนฟุตบอลยูโรก็คงต้องไป ไม่ถึง ตัวใหม่ที่ซื้อยังไม่คุ้ม โอกาสได้ยิงก็ยังน้อยเมื่อไรกันที่หงส์แดงจะคว้าชัย อยากให้ไปเก่งเหมือนตอนนั้น จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเชียร์ ต่อไป You will never walk alone คำคำนี้จะพาให้เด็กหงส์ทุกคน ผ่านพ้นจุดจุดนี้ไปได้ สามสิบ ปีพวกคุณยังผ่านมาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยผ่านมาแล้ว กับอีกแค่ฤดูกาลเดียวที่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นดั่งใจของเจอร์เก้นคล็อปอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยเจอร์เก้นคล็อปกันต่อไป เจอร์เก้นคล็อปคือโค้ชที่ดีที่สุดของ liverpool แล้วไม่มีโค้ชคนไหนดีไปกว่านี้อีกแล้ว ในฐานะเด็กผีแม้ว่าจะชอบล้อแต่ก็เข้าใจความรู้สึกนี้ดีครับของเหล่าบรรดาเด็กหงส์ทั้งหลาย หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันโปรดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนครับ